สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านสมาชิกทุกท่านเลยครับยินดีต้อนรับสู่ช่องรวย Channel ในคลิปนี้เป็นสูตรคำนวณหลักสิบบน แบบคู่คี่2ตัวเดินดีต่อเนื่อง17งวดติด ในคลิปนี้ ผมจะมาคำนวณมาชมกันเป็นแนวทางงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 งวดล่าสุดผ่านมาครับแนวทางสูตรนี้คำนวณ9กับ3ผล3ตัวคือ898นะครับ ก่อนจะไปคำนวณเรามาดูสถิติสูตรนี้กันครับ งวดแรกครับคำนวณ5กับ9ครับออก8 9 4ครับ ในงวดแรกเข้าเด่นตัวที่2ครับ มาที่หลักสิบบน ถูกเป็นงวดแรกต่อมางวดที่2ครับ งวดนี้ คำนวณได้2กับ6ผล3ตัวคือ5 6 3ออกตัวที่2มาหลักสิบครับ งวดที่3คำนวณได้8กับ2ออก6 8 7เข้าเล่นตัวแรกครับมาที่หลักสิบ งวดที่4ครับได้เลขคู่ครับ นี่คือแนวทางสู่คู่คี่ปักหลักสิบ2ตัวดีๆนะครับ งวดนี้ครับได้8กับ2ออก2 2 7งวดที่5ครับได้4กับ8ครับ ผลออก3 8 8งวดที่6ได้6กับ0ออก3 0 9ครับ งวดที่7ได้5กับ9ออก3 5 2ในงวดที่8ครับได้9กับ3ออก3 9 2งวดนี้มา2ตัวเลยครับ เลขที่เข้าหลัก10เป็นเลข9ครับ งวดที่9ได้0กับ4ออก2 4 6งวดที่10คำนวณได้8กับ2ครับออก3 2 4งวดที่11ได้5กับ9ออก8 5 2งวดที่12ครับงวดนี้ได้6กับ0ออก8 6 5ครับ ในงวดที่13งวดนี้ครับได้1กับ5นะครับออก3 5 6ในงวดที่14ออก6 4 6 0นี้คำนวณได้0กับ4ในงวดที่15ออก9 7 8คำนวณได้3กับ7งวดที่16ออก6 9 6 0นี้คำนวณได้9กับ3ในงวดที่17งวดที่17ที่ผ่านมาออก8 9 8 0นี้คำนวณได้9กับ3เข้าเด่นตัวแรกมาหลัก10ถูกเป็นงวดที่17นะครับ อย่างไรในคลิปนี้เป็นสูตรคำนวณหลัก10บนนะครับ เดินดีต่อเนื่อง17งวดติดนะครับซึ่งผมจะคำนวณ ย้อนไปดูตั้งแต่งวดแรกที่สูตรนี้เริ่มเดินนะครับ ใครที่กำลังตามหาสูตรนี้อยู่มาดูครับ จะเริ่มคำนวณตั้งแต่ในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ปี 68 ครับผลของรางวัลที่1งวดนั้นคือ 8 4 7 3 7 7 ถ้าจะ3 7 7 ออก 8 9 4 นะครับ อันนี้จะเป็น 3 ตัวท้ายครั้งที่1นะครับท้ายครั้งที่2ออก 6 1 3 ท้ายครั้งที่3ออก 6 5 2 ท้ายครั้งที่4ออก 0 0 1 วิธีคิดสูตรนี้ครับ ใช้ตำหลัก หลักแสนบวกกัน1ครั้ง ใช้ตำหลักหมื่นบวกกับหลักพันบวกกับหลักร้อย บวกกับหลักสิบแรก หลักร้อยครั้งที่1บวกกัน2ครั้งครับบวกกับหลักร้อยครั้งที่2บวกกัน3ครั้งครับ บวกกับหลักหน่วยครั้งที่2ครับบวกกับหลักหน่วยครั้งที่3บวกกับหลักร้อยครั้งที่4บวกกัน3ครั้งนะครับบวกกับหลักสิบครั้งที่4นำบวกวิ่งคงที่ครั้ง สถิติงวดแรกท่านผู้ชมมาลองคำนวณเทียบดูครับ8บวก4ได้12บวก7 19บวก3 22 27 3ไป3 9บวก3 42 44 45งวดแรก ได้5ครับนี่คือตัวแรกเราจะบวกไป4แต้มได้เท่า9ครับ คำนวณได้5กับ9ครับ ผล3ตัวออก8 9 4เข้าเรียนตัวที่2ปรากฏที่ตำแหน่ง10ครับคือ9อันนี้คือสถิติงวดแรกที่สูตรนี้เริ่มเดิน ต่อไป งวดที่2ครับ ในงวดที่2ออก5 6 3ครับเราจะนำข้อมูลในงวดนี้มาเป็นตัวตั้งคำนวณนะครับเพื่อคำนวณหาเลขปักหลัก10งวดนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็มาลองคำนวณเทียบดูกันว่าได้แบบนี้จริงหรือเปล่านะครับ สถิติงวดที่2จะใช้วิธีคิดแบบเดียวกับงวดแรกนะครับท่านผู้ชมลองบวกนำนะครับ 8บวก1ได้9 9บวก8 17บวก8 25 30 32 37 38บวก8 46บวก5 51 52นะครับ นี่คือ ผลคำนวณได้ในงวดที่2นะครับได้2กับ6ออก5 6 3เข้าในงวดที่2หมายหลัก10นะครับ ต่อไปครับสถิติงวดที่3วิธีคิดสูตรนี้ครับใช้หลักแสนบวกกับหลักหมื่นบวกกับหลักพันบวกกับหลักร้อยบนบวกกับหลักสิบล่างครับ หลักร้อยครั้งที่1บวกกัน2ครั้งนะครับหลักร้อยครั้งที่2บวกกัน3ครั้งบวกกับหลักหน่วยครั้งที่2บวกกับหลักหน่วยครั้งที่3บวกกับหลักร้อยครั้งที่4คูณ3บวกกับหลักสิบครั้งที่4นำบวกได้1 6ที่อีกครั้งนะครับ7บวก5ได้12 19บวก5 24 27บวก7 34บวก7 41 48บวก9 57 58บวกไป4แต้มได้เท่ากับ2นี่คือผลในคำนวณในงวดที่3ได้8กับ2ออก6 8 7ถูกเป็น3งวดนะครับ นี่คือสถิติ3งวดแรกนะครับ งวดต่อไปครับสถิติงวดที่16ท่านผู้ชมมาลองคำนวณเทียบดูครับ งวดที่16ออก6 9 6นะครับสู่ในงวดที่16คำนวณ9กับ3จริงหรือเปล่า มาลองคำนวณดูนะครับ ซึ่งผมจะ นำข้อมูลในงวดนี้ มาเป็นตัวตั้งคำนวณนะครับเพื่อหาเลขหลัก10ในงวดนี้นะครับ สูตรนี้ครับใช้หลัก แสนหลักหมื่นบวกกับหลักพันบวกกับหลักร้อยบวกกับหลักสิบแรกหลักร้อยครั้งที่1บวกกัน2ครั้งบวกกับหลักร้อยครั้งที่2บวกกัน3ครั้งนะครับบวกกับหลักหน่วยครั้งที่2บวกกับหลักหน่วยครั้งที่3ครับหลักร้อยครั้งที่4บวกกัน3ครั้งบวกกับหลักสิบครั้งที่4บวกด้วย1คงที่อีกครั้งนะครับ8บวก7ได้15บวก21บวก9 30 37บวก6 43 48 50 55 19ครับ ตัวแรกที่ได้เลข9ครับนี่คือสถิติงวดที่16เราจะบวกที่3แต้มได้กับ3ครับ คำนวณได้9 3ผลมันออก6 9 6ในสถิติงวดที่16 9มาหลัก10นะครับต่อมางวดที่17นะครับ ส่วนในคลิปนี้วิธีคิดใช้หลักแสนบวกกับหลักหมื่นบวกกับหลักพันบวกกับหลักร้อยบนบวกกับหลักสิบแรกครับหลักร้อยครั้งที่1บวกกัน2ครั้งนะครับ บวกกับหลักสิบขอไปบวกกับหลักร้อยครั้งที่2บวกกัน3ครั้งบวกกับหลักหน่วยครั้งที่2บวกกับหลักหน่วยครั้งที่3ครับบวกกับหลักร้อยครั้งที่4บวกกัน3ครั้งบวกกับหลักสิบครั้งที่4แล้วก็บวก1คงที่อีกครั้ง ในงวดที่17สูตรนี้คำนวณได้93ครับ ท่านผู้ชมลองบวกตามนะครับ ผลออก898ถูกเป็นงวดที่17นะครับ คลิปนี้เป็นสถิติงวดที่18ครับ ผมจะคำนวณในช่วงการเป็นแนวทางนะครับ ใครกำลังตามหาแนวทางสูตรหลักสิบแรกอยู่มาดูครับ วิธีคิดแนวทางสูตรในคลิปนี้ครับใช้หลักแสนบวกกับหลักหมื่น บวกกับหลักพัน บวกกับหลักร้อยครับบวกกับหลักสิบแรกบวกกับหลักร้อยครั้งที่1บวกกัน2ครั้งนะครับ บวกกับหลัก ร้อยครั้งที่2บวกกัน3ครั้งบวกกับหลักหน่วยครั้งที่2บวกกับหลักหน่วยครั้งที่3หลักร้อยครั้งที่4บวกกัน3ครั้งบวกกับหลักสิบครั้งที่4นำบวกด้วย1คงที่ครั้งครับ 3บวก4เท่ากับ7 7บวก5 12บวก8 20 28บวก8 36บวก9 45บวก8 53 54บวก8 62บวก9 71บวก1 72ตัวแรกงวดนี้ได้เลข2เราจะบวกไป4แต้มแล้ว6งวดนี้ ผลคำนวณได้ คือ2กับ6ซึ่งเป็นเลขคู่นะครับ ในคลิปนี้เป็น CD งวดที่18นะครับ ได้2กับ6หากชอบแนวทางสูตรนี้แคปภาพหน้าจอไว้เลยครับ หลัก10งวดนี้ คำนวณได้2กับ6ครับ ส่วนคลิปหน้าผมจะมาลงสู่หลัก หน่วย ให้ดูกันนะครับ แนวทางในคลิปนี้เป็นสู่หลักสิบบนนะครับแบบคู่คี่ครับ วันนี้มาลุ้นครับสู่ได้2กับ6นะครับ ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงครับแนวทางสูตรในคลิปนี้คอมเมนต์ไว้ได้คลิปนี้นะครับ คลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ